สวัสดีจ้าอีหอยหลอดทุกคนนะจ๊ะอยู่กับทุกเรื่องราวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน Red Devil แขกรับเชิญของเราอ้นแฟนผีได้ขนและโกติอาราโม
เล็ด สวัสดีครับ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 
สวัสดีจ้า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  อย่าลืมนะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าของเจ๊ดำแล้วก็ฝากด้วยทุกแพลตฟอร์มของพี่อ้นของเราแฟนผีไร้ขนชื่อเดียวกันเลยนะ
ครับผม ถูกต้องชื่อเดียวกันเลย
ใช่
มีอะไรบ้างบอกไป
TikTok Facebook YouTube ชื่อเดียวกันพิมพ์ภาษาไทยเจอแน่นอน
ติดตามเลย นะแล้วก็โกติอาราบอยมีอะไรบ้างพี่โก้บอกไปพี่
ใช่ ก็เพจโกติรามบอยนะครับแล้วก็เพจสวนสนุกแคคตัสนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะอีหอยหลอด
ของเขา
ไม่เป็นไรถือว่าพวกกัน
ก็ยืมหน่อย
วันนี้ต้องบอกว่าฉลองแชมป์ของแมนยูไนเต็ดเอฟเอคัพสมัยที่ 13 ของเราได้มาเรียบร้อยหลังจากเอาชนะแมนซิตี้ไป 2-1 Glory Glory แมนยูไน
แมนยูไนเต็ด
เต็ด Glory Glory แมนยูไนเต็ด
กอลิกอ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ขอโทษ
ไม่ลิขสิทธิ์เพลงนะลิขสิทธิ์นกหวีดมันเนี่ย บ้าบอยิงเชียวเลยเอาวันนี้อยู่กับพี่โก้พี่อ้น
ครับ
ประกาศผลสอบกันหน่อยแล้วกันฟอร์มการเล่นเริ่มมันที่ซิตี้ก่อนเลยแล้วกันขออนุญาตให้พี่โก้เป็นตัวแทน
ได้ครับ ครับ
ได้
นะไล่ไปเลยผู้รักษาประตูสเตฟานออเตกา
ออเตก้าเอาจริงๆว่าลูกที่เขาออกมาตัดเนี่ยต้องบอกกันว่าไม่ได้มีการสื่อสารกับกวาดิโอที่
จริงจริงจริง
อ๋อใช่ใช่ใช่
ลูกนั้นอ่ะ
ใช่ใช่
ควรจะตะโกนบอก
น่าเสียดายเนาะ
แล้วกวาดิโอคือบอลมาอยู่ที่หัวแล้วอ่ะจะหม่งไปข้างหลังก็ไม่ได้
แม่ก็ไม่ได้ไฟบังคับ
ก็ต้องหม่งข้างหน้า
ใช่
ใช่
แล้วหม่งไปข้างหน้าไอออเตก้าเอาเฮ้ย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 เราเห็นหน้าเลยอ่ะเอาเฮ้ยปัด
แล้วการโชว์เนื้อใจ
เอ้า
กูนี่
อ้าวก็ยิงสิ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อย
ฮะออเตก้าเหรอออเตก้า
เต็ม10
ถ้าเต็ม10มันต้องขออนุญาตตัดจุดนี้ต่ำมาตรฐานอันนี้ให้ตามที่ความรู้สึกหนูแล้วกันนะหนูให้5
โอเค5คะแนนเซบานอเดก้ามาที่ประตูของเราบ้างพี่อ้น
ครับผม
อองเดรเดอะโซติงโอนาน่าดีมาทั้งเกมเลยมามือไม้อ่อนนาที87
ถ้าลูกนั้นไม่พลาดนะจะให้มัน 8.5 ลูกนั้นพลาดแบบไม่ควรพลาดเลยไม่มีใครบังเห็นวิถีบอลแล้วมึงพุ่งทันบอลด้วยแต่มือไม้มึงอ่อนเฉยเอาไป
โอ้โห ใช่ 7คะแนนนะ
7 เอาไป 7บัตรลูกนั้นเลย
โอเคอะ มาที่แบ็คขวาของซิตี้ก่อนกับตันทีมของเขาคายวอลเกอร์พี่โก้
ครับ โอ้โหไคลวอลเกอร์วันนี้ต้องบอกว่า
เร็วจี๊ดเลยอ่ะ
เล่นดีมากคือเป็นคนที่คุมเกมอยู่หมดในจังหวะบางจังหวะเราจะเห็นว่า speed หนีและปอดอ่ะ
ใช่
เราจะเห็นในโลกนี้ตั้งกี่คนที่กองหลัง speed หนีกองหน้าคือมาเงี้ยแล้วฉีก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 แบบ
จริง แล้วตัดบอลไปเลย
ตัดบอลไปเลยคือเอางี้ทีมวันเนี้ยแมนซิตี้เนี่ยถ้าจะถามว่าใครเล่นดีที่สุดหนูมองก็เห็นจะเป็น
วอลเกอร์เหรอ
วอลเกอร์พึ่งพาใส่ได้
โอเค สักกี่แต้มดิ
7
7คะแนนนะแบ็คขวาเราพี่อ้นจ๋าอารอนเดอะแมงมุมลายตัวนั้นฉัน
ครับผม
ฉันเห็นมันสมสารเลือทน
เน้นมันสมสารเลือทนวานบิซาก้า
ฮะ
วันหนึ่งมันถูกฝนไหลลงจากบนหลังคา
ไหลลงจากบนหลังคาโอ้ย
อาทิตย์ต้องแสง
ท่อนเดียวพอแล้ว
อ๋อวาบิซาก้า
น้ำแห้งเหือดไปรับตา
นะ
อะไรอ่ะ
มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันลงมาทำตาวูบวาวเว้
แล้วเปล่า
ก็ในแมงมุมลายตัวนั้น
ใช่
อ๋
วันพิซาก้า
เข้าเลย
อ วันพิซาก้าวันนี้เจองานหนักตลอด 97 นาที เจอคนนู้นคนนี้มั่งโดยเฉพาะครึ่งหลังเจอโดกูพาทัวร์ไปเยอะแยะมากมาย
โอ้โห
แต่สรุปสุดท้ายตอนแรกเริ่มไม่มั่นใจมัน แต่พอยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจ วันนี้เอาไป
โอ
7.5 ดีมาก
้
จ่ายบอลดี ไม่หลุดตำแหน่งตามนั้นเลย
ใช่ใช่ใช่ เพิ่งมาหลังๆนี่แหละที่แบบว่ามาโดนโดกูเผาเครื่อง
ถูกแค่นั้นเลย
แต่แรกๆเอาอยู่
แต่ก็ยังถือว่าทำได้ดี
ใช่
ใช่
เพราะยิงโดกูมันควรจะหลุดมากกว่านี้ด้วย
ดีเจ๊ ถูก
ใช่
ซ้ำไป
ต้องเจ๊
สุดท้ายแล้วคือถ้าแมนยูได้แชมป์เนี่ยหนูว่ายังไงแมนยูเล่นดีทุกตัว
โอเค
อ่ะ
นั่นคือแบ็คขวานะขยับไปดูแบ็คซ้ายของซิตี้หน่อยยอชโก้กวาดิโอ
ครับ
โอ้โห
กับ1 แอสซิสต์ที่มอบให้กับกานาโชโอ้โหที่เหลือดีหมดเลยนะ
ดีหมดเลยแต่ว่าอย่าลืมนะว่าดีมาทั้งเกมแต่การ
ใช่
assist ให้กันช่วงตรงนี้มันคือจุดเริ่มต้นของความพ่ายแพ้
จุดเปลี่ยนของเกมนี้เลยอ่ะ
โอเค
จุดเปลี่ยนเลยจริง
จุดเปลี่ยนเลยหนูให้ควาดิโอ 4.5
โอเคโอเคโอเคชัดเจนนะเพราะว่ามันเพี้ยนตรงนั้นเลยอ่ะ
โอเค ครับ
มันเพี้ยนตรงนั้นเลยมันจุดเริ่มต้นอ่ะ
พี่อ้นแบ็คซ้ายเราดิโอโก้เดอะโคตรแบ็คดาโลอชหอไอชิบหาย
นักเตะยอดเยี่ยมประจำสโมสรปีนี้วันนี้
ที่ เพื่อนๆโหวต
ใช่เพื่อนๆโหวตนะไม่ได้แบบนักข่าวให้อะไรให้
อ๋อเหรอเพื่อนหมดเหรอ
ใช่
ใช่ใช่
ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีเจอเบร์นาโดซิลวาเอาอยู่ทุกช็อตเติมเกมขึ้นไปสวยๆก็มีแต่บางครั้งอาจจะจ่ายบอลพลาดดูเล่นโลกๆลนๆไปหน่อยวันนี้ให้ 7 7ดี
7นะ โอเคโอเค
แล้วถามหน่อยดาโน่เลิกเคี้ยวยัง
ฮะเคี้ยวอะไรอ่ะ
ใบท่อมอ่ะ
ไม่ใช่เขาไม่ได้เคี้ยวนั่นหลุยส์ดิอาร์ต
มา
ไม่ใช่ดาโน่ไม่เห็นนะตอนนั้นอะ
กระตุ้น
อ๋อเลิกแล้ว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 
เขากระตุ้น อยู่ เอามาอีกคนนึงละแจกมันม่วงกันอยู่นี่แหละ
โอนาน่า
ยัง
8
ยัง
เดี๋ยวเขาไปถึงแบ็กซ้ายแล้วเท่าไหร่นะ
7
โอเค7นะมาที่เซนเตอร์แบ็กของซิตี้ก่อนเลยจอห์นสโตน
วันนี้ต้องถือว่าโอ้ วันนี้ต้องบอกว่าจอห์นสโตนเนี่ยคือเขาไม่ได้มีเกมการแข่งขันมาโดยตลอดเข้าใจใช่ไหม
ใช่
เขาไม่ได้มีเกมการแข่งขันมาโดยตลอด
เรามีไมค์เราดังอยู่แล้วพูดเท่า
โอเคเขาไม่ได้มีเกมแข่งขันมาโดยตลอดแล้วมีโอกาสได้ลงอ่ะ
ครับ
ทีนี้อย่างที่บอกว่าก็ไม่ถึงมาตรฐาน
เฮ้ย
หนูให้
ภาชนะกูเนี่ย
เอาจริงปะเนี่ย
แล้วมึงมาเช็ดโต๊ะอะไรเวน
ไม่ใช่สาบานอันหยิบมาดิหยิบมาดิ
สาบานว่ามึงเอานี้เช็ดหน้าพี่
นี่คือเราใช้ภาชนะตรงคอนเซ็ปต์ชื่ออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
จะดำก็ไม่ใช่ภาชนะดำเงี้ยเหรอ
ใช่ ภาชนะก็ต้องเหลืองๆม่วงๆหน่อยเอาไม่ได้เช็ดโต๊ะมาแล้วโอเคละ
คือหนูให้5
5นะ
ต่ำ
โอเคโอเคโอเคพี่อ้นเซนเตอร์
กว่ามาตรฐาน
ครับ
แบ็คของเราคนแรกของเราเลยราฟาเอล วารานนัดสุดท้ายของเขาในสีเสื้อแมนยูไนเต็ด
เนียนกริบ สกัดนิ่งๆบ่งบอลเนียนๆจ่ายบอลก็ดีไม่มีอาการโลกลักอะไรเป็นนัดส่งท้ายที่เด็กผีเห็นแล้วก็ยิ้ม
เสียดายเนาะ
วันนี้เอาไป8
อ่ะวาราน
9 คะแนนครับ
โอเคแค่นี้เลยเหรอ
แค่นี้
โอเคอ่ะมาดิ
เหตุผลไม่ต้องหรอกว่าทีมมันเป็นแชมป์
โอเค
เฮ้ย
แล้วซิตี้ยังไงนะซิตี้ยังไงนะ
ชนะกี่โมง แพ้มา2เกมแบบเหี้ยๆเลยมาชนะเกมนี้แหละ
ชนะปุ๊บได้แชมป์เลย
ได้แชมป์เลย
อ้าวเซนเตอร์อีกคนหนึ่งของพี่โก้เนธานอาเก้
วันนี้ก็ต่ำกว่ามาตรฐานอาเก้ก็เอาไป5ครับ
5นะอ่ะพี่อ้นคู่เซนเตอร์แบ็กของเราที่เล่น70นาทีแล้วตะคิวแดกเลยลิซานโดมาร์ติเนสยังไม่ฟิต
หลังจากกลับมาจากการบาดเจ็บนี่คือยังไม่ใช่ฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาแต่วันนี้เขาก็ยังเป็นนักเตะในแผงหลังที่ช่วยทีมได้เยอะมากการออกบอลก็ดีการสกัดก็ดีเอาไปเลย7
เฉียบ ดี เยี่ยม โอเคอ่ะลิชา
นี่
9
โอ้โหเก้า
9นะ
9คะแนน
วารานก็9ลิชา9นะ
9ครับ
ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
ไม่ต้องพูดเยอะ
โอเค
ว่าที่มันเป็นแชมป์
นี่อยากจะบอกว่าตอนนี้หลังจากที่ทิชาเนี่ยเขาชูถ้วยแล้วเนี่ยเขาไลน์บอก กานาโชไลน์บอกดาโลไลน์บอกบูโน่ไปนัดบวกกับไอ้ไควอลเกอร์
ว่า ใครบอกก็
โบเกอร์
จริงจริงจริง
ไปนัดบวกเดี๋ยวกูรับแชมป์ก่อนเดี๋ยวมึงเจอกู
เดี๋ยวมึงเจอกู เอา
ตามันเอาเรื่อง
ทีนี้มาที่กองกลางโรดรี
ก็อย่างที่บอกว่าต้องบอกเลยนะวันนี้แมนยูสร้างสถิติอย่างนะ
ว่ะมีโรดี้ลงสนามโรดี้แพ้แล้วนะ
โรดี้ลงสนามแพ้แล้วนะ ถูกไหมเพราะปกติเนี่ยกี่นัดอะ50 กว่านัดหรือกี่นัดไม่รู้ว่า
จริงจริง
ที่แมนซิตี้มีโรดี้ลงสนามและไม่เคยแพ้
52 53นัดประมาณ
ใช่ใช่
วันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทำลายสถิตินั้นแล้ว
เจี๊ยบ
โรดี้หนูให้ก็ไม่ได้แย่มากแต่ก็ไม่ได้เด่นอะไรมากหนูให้6
โอเค โอเคอ่ะมาที่เรากองกลางตัวรับที่เหมือนเราเปี้ยเลยโซฟิยานแฟนผีไร้ขนอัมราบัต
โอ้วันนี้แบบ
ถ้าได้ลงสนามตั้งแต่กลางฤดูกาล
ในตำแหน่งนี้นะ
ถูกเผลอๆอาจจะดีเดช่วยแดนกลางแมนยูได้เยอะกว่านี้ก็ได้
เสิร์ฟไปเล่นแบ็กซ้ายซะเยอะ
ใช่
จริง
แต่วันนี้พี่บัตรเอ้ยมึงร่างทองมากๆขออภัยนะคุณผู้ชมเอาไปเลย
โอ้ยสุดยอด
9.5 แม่งเก่งมาก
จริงจริงจริง
เฉียบเฉียบดีจริงอ่ะอัมราบัต
10
โอเคไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะ
เพราะที่เป็นแชมป์
โอเคโอเคอ่ะมาที่เราคู่หูของโรดี้วันนี้ต่ำกว่ามาตรฐานหนึ่งคนมาเตโอโควาซิช
โอ้อันนี้ต่อให้ครองบอลดีก็จริงแต่ทำเกมไม่ได้หัวติดเอาไป5
5นะอ้าวขยับมาดูคู่หูของอัมราบัตคอบบี้เดอะของใหม่เมนูยิงประตูได้ด้วย
อะ
ยิงประตูได้ด้วยเมนูประตูชัยแค่นี้เลยเหรอแค่นี้เลยนะ
ใช่ 8เพราะทีมเป็นแชมป์ เพราะทีมเป็นแชมป์
โอเคเมนู
10
10เพราะอะไร
เพราะที่เป็นแชมป์
โอเคโอเคมาที่มิดฟิลด์ตัวรุกของเราเควินเดอบรอยต่ำกว่ามาตรฐานอีกหนึ่งคน
แล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออก
ใช่
ก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นมีอาการบาดเจ็บหรือว่าอาจจะเป็นเพราะแทคติกนะครับคือปกติเนี่ยเราจะได้เห็นบอลแทงตามช่องจากเควินเดบรอยเยอะพอสมควรแต่วันนี้ไม่ได้เลยทำไม่ได้เลยเปิดล้นเปิดขาด
ใช่ จนโดนเปลี่ยนออกอ่ะ
จนโดนเปลี่ยนออกนะครับก็วันนี้ต่ำมาตรฐานเดบรอยเอาไป5ครับ
ใช่ โอเคอ่ะมาที่มิดฟิลด์ตัวรุกของเราเป็นทุกอย่างของทีมใครจะด่ามันยังไงไม่รู้แต่แม่งคือกัปตันทีมของเรา
ครับผม
บรูโน่เดอะยัว แฟร์นันโฟคิง
ถ้าขาดบูโน่ไปแมนยูหายใจไม่ได้แน่ๆแล้ววันนี้บูโน่ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ทีมต้องได้ประโยชน์จากเขาไม่ว่าจะเป็นเกมรับเกมโต้กลับ bye bye จ้า
ไง พูดให้จบ
อันนี้หยอกอันนี้หยอกเลย
อ๋อโทษคือทำหน้าที่ทุกอย่างได้ดีหมดเกมรับก็ดีเกมรุกก็ดีเกมโต้ก็ดีเป็นกัปตันทีมคอยปลุกใจรุ่นพี่รุ่นน้องในทีมก็ดีวันนี้ให้ไปเลย10
โอเคบรูโน่
10
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะเป็นแชมป์
โอเค อ้าวมาที่ตัวรุกของเราฮะ
เดี๋ยวนะหาแดกง่ายนะฝั่งนู้น ไอ้ฝั่งนู้นหากินง่ายนะ
แบร์นา โดซิลวา
เบนโรซิลวาวันนี้ต้องบอกก่อนว่าก็พยายามทำพยายามปั้นเกมทุกอย่างเลี้ยงกินตัวได้บ้างบางจังหวะแต่อย่างที่บอกว่าบอลคนคนเดียว
ใช่ใช่
มันไม่มีติดขนาดนั้น
ใช่ใช่
เบรนาโดหนูให้ 6.5
โอเคพี่อ้น
ครับ
ตัวรุกของเราอาเลฮันโดกานาชายกานาโช
วันนี้มี1ประตูแล้วทุกจังหวะที่ทีมได้สวนกลับเขาทำได้ดีหมดเลยแอดหนึ่งในส่วนร่วมประตูที่2ด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้กานาโชเอาไป 8.5
กานาโช
10
เพราะอะไรอ่ะ
เป็นแชมป์
โอเค อ่ะมาที่เราอีกหนึ่งคนฟิลโฟเดน
10
เพราะอะไรอ่ะ
อย่าให้ ก็มันติดยังไม่แชมป์เลยนะ
เอา เราเอาดีๆสิ
โฟเดนอะโฟเดนก็อย่างที่บอกว่าปกติเนี่ยเราจะได้เห็นว่าเด็กคนนี้โดดเด่นโดยการทำเกมกับแบร์นาโดแล้วก็เควินเดบรอยแล้วก็เออร์ลิงบาฮาลันแต่วันนี้ฟิลโฟเดนหายแล้วไม่สามารถโชว์ลวดลายอย่างที่เคยทำได้
ใช่ฮาลอน ใช่ ใช่
เอาไป6
6โอเคอ่ะมาถึงตัวรุกฝั่งซ้ายของเราที่ทั้งรักทั้งเกลียดมาคัสแรดฟอร์ดเดอะเมา
วันนี้มึงดีมาก
เออ
ลุกมึงก็ดีไปกับบอลได้ดีโต้ก็ดีเกมรับมึงก็ลงมาช่วยดาโล
เออ เออ
วันนี้ถูกใจมากมึงเอาไป8
โอเคแรดฟอร์ด
9
เพราะอะไรอ่ะ
อันนี้ขอชมหน่อยเพราะว่าปกติจะด่ามาตลอดวันนี้คือแบบ
ด่ามาตลอด มึงทุ่มเท
ได้เห็น ใช่ได้เห็น
เออ
นี่แหละมันต้องหลุดทีมชาติอังกฤษก่อนมาถึงตั้งใจเล่น
ใช่
ใช่
คือมันทุ่มเทแล้วมันรู้สึกว่าวันนี้ได้เห็นน้ำตาแรชฟอร์ดอ่ะ
เออใช่มันร้องไห้เลยนะจบเกมอ่ะ
คือ ใช่มันร้องไห้คือมันเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่กดดันมากๆใน ฤดูกาลนี้นะ
มันไม่ได้ส่งค่ารถค่าบ้านหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ใช่เพราะว่า
เออสงสัย
ร้องไห้
มันโดนตัดนะฮะ
ไฟแนนซ์มันทวง
ผมว่าผมให้แรชฟอร์ดวันนี้ชอบแรชฟอร์ดในลุคนี้ที่แบบมีความทุ่มเทแล้วก็พยายามเล่นกับเพื่อนอ่ะก็นั่นแหละให้9ครับ
เออ เจ้านะ
มาแรชฟอร์ด
อ่ะมาถึงกองหน้าตัวเป้าเออร์ลิงบราฮาลาน
ลงเหรอ
อุ้ย อุ้ย
คุณเป็นตัวแทนซิตี้แล้วคุณพูดอย่างนี้ได้ไง
อุ้ยอุ้ย
เอาจริงๆนะหนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มรู้สึกว่าคือถ้าไม่มีการทำเกมหรือเปิดป้อนจากเพื่อนอ่ะฮาลันมันดูเป็นนักเตะที่แบบ
เออ นักเตะลีกทูปะ
ไม่ได้ถึงลีกทูแต่แบบเป็น
ลอยคีนก็พูดไปนะไม่ใช่เจ๊ดำพูดนะ
รอยคีนก็บอกว่า ก็มันเหมือนรอยคีนพูดไปล่ะ
เออใช่ใช่
คือพอไม่มีเออร์ลิงเปิดป้อน
ก็หายไปไม่มีประโยชน์
โฟเดนทำเกมไม่ได้เบรนาโดซินวาทำไม่ได้คือโรดี้ทำไม่ได้กลายเป็นแบบตรงเนี้ยไอตัวที่ลายล้อมฮาลันอยู่เนี่ยคือมีแค่จังหวะเดียวคือที่ คอบบี้ไมนู
ที่เป็นเหนียวไว้
ไปเหนียวกับไปดู
โอบแล้วก็ล้มเนี่ยจังหวะนั้นที่โดนหลังจากนั้นไม่มีการมงไปเฉียว
เออ
มีอีกลูกหนึ่งยิงชนคาน
ใช่ใช่ใช่
สามเหลี่ยมนั่นแหละก็คือเออร์ลิงบอลฮาลันหนูให้5
แค่นั้น โอเคพี่อ้นปิดท้ายที่กองหน้าของเราหมายเลข39สกอตแม็กเทนฮากมิเน
ติดอย่างเดียวเลยวันนี้มึงอ่ะมึงจ่ายบอลไม่ดีจ่ายบอลสร้างงานให้เพื่อนไปหลายรอบเหมือนกันแต่นอกนั้นวันนี้มึงมีประโยชน์นะ
เออ เออ เออ
มึงวิ่งเต็มที่เท่าที่มึงจะทำได้นะจังหวะตัดบอลมึงก็ดีนะถึงเขาให้มึงเล่นเป็นกองหน้าแต่วันนี้มึงอาจจะไม่มีประตูแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มึงทำให้ทีมวันนี้มีประโยชน์มากๆมึงเอาไป8
เออ โอเค โอเคอ่ะแม็กโทมิเน
9
เพราะอะไร
เป็นแชมป์
โอเคโอเคโอเคอ่ะตัวสำรองรวดเดียวเลยนะเจเรมี่โดกู
โดกูต้องให้7
7เพราะว่าจี๊ดจ๊าดมาก
แล้วก็ทำประตูได้
โอเคอาคารชี
อาคารที่ลงมาก็เอามาตรฐาน6
6นะฮูเล่นอัลวาเรสโอ้โหนี่แทนเดอะบอยนะ
แต่ว่าก็เกือบนะเกือบแต่ก็คือเอาไป6
นั่นคือซิตี้นะเป๊ปกวาร์ดิโอล่าปิดท้ายหน่อยกับนัดนี้เก่งมาทุกเกมเลย
เป๊ป กวาร์ดิโอลาความหวังของชาวโลกนะฮะ ก็ต้องยอมรับว่าเอาจริงๆอ่ะต่อให้โคตรเป๊ปยังไงแต่ถ้าแมนยูเนี้ย
เล่นแบบเนี้ย
เล่นได้แบบเนี้ย ให้เป๊ปมา10 คนก็
ก็ไม่ไหว
ไม่ไหวเพราะว่าคือเกมอ่ะอย่างที่บอกว่าแมนยูคือบล็อกอยู่แดน2แดน3หมดเลยไม่มีแดนหน้าเลยคือแบบรถ2 ชั้นแล้วช่วยกันเล่น
ใช่ เล่นสองแดน แล้วโยนข้ามอย่างเดียว
ช่วยกันเล่นช่วยกันไล่แล้วก็คือไอ้พวกกระโชกความเร็วและต่อความเร็วมึงคอยอยู่ข้างๆเลยได้จากฝั่งนี้โยนมาซ้ายได้จากฝั่งนี้โยนไปขวามันกลายเป็นแบบซิตี้ต่อให้แบบเหมือนเตะบอลชนกำแพงอ่ะเตะยังไงก็หาตัวเองเตะยังไงก็หาตัวเองเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่
ก็เป๊ปมาตรฐาน6
เป๊ป 6นะทีนี้มาที่สำรองเราพี่อ้นจอห์นนี่เอเวน
ช่วยทีมได้ดีสกัดได้เยอะเอาไป 6.5
8
โอเคบราสมุทฮอยลุน
ลาสมุนไฮลุนเก็บบอลไม่ได้แต่ก็สร้างความปวดหัวให้กับเกมรับของซิตี้ 7.5
8
วิกตอร์ลินเดเลฟ
วิกตอร์ลินเดเลิฟเวลาน้อยแล้วแต่ก็ทำให้เกมรับมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นเอาไป 10 เลย
8
เมสันเมาท์เดอะล่องหน
เล่นได้แล้วมึงลงสนามแล้วเมาส์กูให้มันให้มึงเลยความพยายามมึงมีเอาไป
เอ อ
8
11
โอเคมันไปเกินตรงไหนอ่ะ
เกินนี่ 8ได้8
แปลกนะปิดท้ายที่ไอโลนของเราเอริกเทนฮากพี่อ้นก่อนเดี๋ยวให้อาจารย์กุ๊กปิดสวยๆเลย
2 ปีมี2แชมป์แม้ว่าทรงในปีนี้จะไม่ดีแม้ว่าปัญหาจะเยอะแม้ว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของเอริก เทน ฮากอาจจะไม่ดีแต่ถ้ามึงพาแมนยูล้มแมนซิตี้และเป็นแชมป์ FA คัพได้แบบนี้อยู่ต่อเถอะเอาไป 9.5
ปิดเลยสวยๆเลยคนเดียวเลย
ผมมองว่าเอริก เทน ฮากทั้งฤดูกาลเขาพาแมนยูมาจุดที่มันแปลกๆเสมอมีเกมที่ดีมีเกมที่แย่แต่ส่วนใหญ่เนี่ย 90% มันคือเกมที่แย่
ใช่
80% มันคือเกมที่แย่
ต่อยอดไม่ได้
ใช่มันต่อยอดจากเกมแบบนี้ไม่ได้เกมที่ชนะสมมติเกมที่ชนะลิเวอร์พูล
เออ
4-3 ต่อมามันก็มาเสมอมาแพ้มาเสมอคือก่อนอันเนี้ยมันไม่ดีแต่พอมันเป็นนัดเนี้ยมันคือหัวจิตหัวใจ
ใช่ นี่
มันคือความทุ่มเทของนักเตะ
ใช่
คือหนึ่งเลยนักเตะเล่นให้เขาต้องบอกแล้ววันนี้นักเตะเล่นให้เขา
ใช่ แล้วก่อนเกมมีข่าวว่าเขาจะโดนปลดไม่ว่าผลจะจบยังไงนะ
ใช่ใช่
ใช่ซึ่งจริงๆข่าวเนี้ยแม่งถาโถมนะมันค่อนข้างกดดัน
ใช่
มันไม่ควรมาก่อนแข่ง
มันไม่ควรมาในเวลานี้ก็นั่นแหละแต่เอริก
จริงจริงจริง
เทน ฮากกับลูกทีมก็พากันแบบสู้กันอะด้วยหัวใจอะผมขอใช้คำนี้เลยวันนี้
ใช่หัวใจล้วนๆ
ที่ผม ให้คะแนน
หัวใจและวิธีการ
ใช่ที่ผมให้คะแนนทุกคนแบบ8 9 0 8 9 0เนี่ยเพราะว่าวันนี้ผมให้เรื่องหัวใจ มันหัวใจของนักเตะมันสู้เพื่อทีมมันสู้เพื่อแฟนบอลอะใช่ก็เลยให้คะแนนไปแบบนั้น
แล้วชื่อเขาคือเทนฮากคุณให้เขากี่คะแนน
เอริก เทน ฮากวันนี้เอาไป1คะแนนอ้าว้
โอ ยเทนนะเทน
เทนผมให้ 10 ผมให้10
10 นะ แล้วคุณจะเลิกเรียกเขาไอ้โลนได้ยัง
ยัง
ถ้าเกิดเป็นผิดพลาดอีกก็ตามนี้นะ
ไอโลน ถาม
โอเค
ก็อย่างหนึ่งที่หนูอยากจะบอกว่าวันนี้ยินดีกับแฟนแมนยูทุกหมู่เหล่าอย่างที่หนูบอกว่าถ้าหนูอยากจะให้ใครได้แชมป์พูดจริงๆจากใจหนูบอกจะดำนานแล้วว่าหนูก็อยากจะให้แมนยูเพราะว่าอย่างน้อยเราก็แพ้ทีมแชมป์
เสริมหน่อยเสริมหน่อยพี่โก ใช่
ถูกไหม แมนยูได้แชมป์เฮ้ยกูแพ้4-3ทำไมอ่ะกูไม่ผิดเพราะแมนยูเขาเก่งเอาตัวสีและที่สำคัญคืออยากจะบอกว่าไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นอย่างที่หนูบอกแหละว่าหนังเรื่องนี้มันจบ
เออ ก็สมศักดิ์ศรี
happy ending
เออ
มันอาจจะมีแบบว่าเทนฮากทำลายสถิติต่างๆนานานู่นนี่นั่นสถิติไม่ดีนะแต่สุดท้ายแล้วก็ผู้ชายคนนี้แหละที่เขาจะสร้างแชมป์ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ถือ
ลองคิดเล่นๆนะถ้าสมมติว่าอีริกเทนฮากเนี่ยอาจารย์กุ๊กพูดมีเหตุผลนะ
ครับ
ว่าอีริกเทนฮากชนะลิเวอร์พูลมา ต่อมาต่อยอดไม่ได้เดี๋ยวนัดเนี้ยชนะแมนซิเดี๋ยวนัดหน้าบอกเลยว่าชนะแน่
ต่อยอดไม่ได้
เจอมันจบแล้ว
ชนะอะไรหมดแล้วปิดฤดูกาลแล้ว
มันจบแล้วพี่โจ
เบิร์ดแล้วเบิร์ดแล้วตี
สำหรับเทนฮากและแมนยูไนเต็ดสัปดาห์นี้ทุกฤดูกาลนี้แมนยูไนเต็ดฤดูกาลนี้เอาไปเลยครับ 10 คะแนนเต็ม
10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็
10 คะแนนเต็ม 10คะแนนเต็ม
ม Glory glory แมนยูไนเต็ด Glory glory แมนยูไนเต็ด Glory glory แมนยูไนเต็ด and the red go marching on
ทุกคนเงียบเลย
โอ้ยร้องเพลงอะไรอ่ะ
แป๊บนึงเงียบเลย
ขอนิดเดียวคนเดียวดิคนเดียวดิคนเดียวดิ
คนลองคนเดียวนี่เมื่อกี้
I'm so glad the Jurgen Klopp is late. I'm so glad
เอ๊ น่าจะผิดหรือเปล่า
he tell you what he said.
อาเนตลอด
ลา
โอ้ย
คันเลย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 
ไป
ไปไหนอ่ะ